2Gether
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
2Gether วันนี้นะเราจะมาทำอะไรกัน
ใช่
วันนี้เราจะมาเที่ยวฉบับสองสาว 2Gether นะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะพาไปไหนกันบ้างแต่วันนี้
ก็คือ
เราอยู่กันที่
รีเจนสยามค่ะ มันเป็น
ที่เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
มัน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่ามันมีทั้ง บ้านผีสิง
อือหือ
ที่ขายของมันมีหลายโซนใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลย
วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาแค่สองคนนะคะ
ใช่เรามีสมาชิกอีกเยอะแยะมากมายหลายชีวิตทุกคน
ใช่แล้ว เออ say hi say hi มากับเพื่อนนะคะ ไม่มีผู้ชายเลยนะคะทริปนี้ก็คือเป็นทริปของผู้หญิง
ทริปของสาว
ไหนไหน
นี่
ไหน
ไหนอะไร
ไหนไหนอันไหนไหนผู้ชาย
ไม่มีอ่ะ
ๆอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ
อ้าววาร์ปเหรอ
เรามาเที่ยว สามชุก
ตอนนี้นะคะ
อ่ะ
ประทับใจไปที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็จะแบ่งเป็นภาคๆนะคะ
เป็นยังไง
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ภาคอีสานนะคะ เรามา
ไม่ใช่เราอยู่ภาคกลางตอนเนี้ย
อีสานผีตาโขนอยู่ด้านหน้า
อันนี้ภาคกลาง
อันนี้ภาคกลาง
ภาคกลางแล้ว
เอาเหรอ
เอออันนี้ภาคกลาง
แล้วเมื่อกี้บอกผีตาโขนอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านบนอีสาน ไม่
นะคะ
อ๋อขอโทษด้วยนะคะผิดพลาดทางข้อมูลนิดหน่อย
เออคุณแก <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นในตลาดดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวพาเดินดูว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็มีของน่าสนใจมาก
อืม ใช่ใช่เช่นชานมไข่มุกเนี่ยน่ากินมาก
ปะเข้าข้างในดีกว่า
ระวังนะ ไม่ใช่กำลังจะพูด
เอ้ยเรานั่งรถกันมาสองคน
อ๋อแล้วนั่นเราก็มาสองคนจริงๆเรามานะคะก็เป็น คาเฟ่
ชื่อว่า เคฟนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าร้านให้ดูว่า บรรยากาศร้านน่าสวยงามแค่ไหน
เอ้ยแต่จ๋าแต่งตัวมาเข้านะ ถ้ามาเที่ยวแบบผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็ต้องแบบคอตุมแน่นๆ เมื่อ
ที่เราไปคาเฟ่มา ตอนนี้เราได้นั่งเรือมาที่ทะเล แล้วเราก็เช่ามอไซค์ขับมา อันนี้เราอยู่ที่อะไรนะ
เกาะล้าน
เกาะล้าน แต่อันนี้คือหา
อืม หาดเอาหาด
ด ตาอะไร
ตาแหวน
ไม่ใช่
<laughs> หาดอะไรวะ
<laughs> เดม เอาไปอ่ะ
เดี๋ยวเรามีสองช่อง จริงๆแล้วเราไม่ได้มากันสองคน แต่ว่ามันแตกต่างจากที่แบบว่าเราทำกันก็คือ
ใช่
เรามากับเพื่อนที่แบบกรุ๊ปผู้หญิงอะไรเงี้ย ไปดูวิวกันดีกว่าจ้าตามมาเร็ว นี่นะคะ
ทุกคนน้ำทะเลที่เนี่ย ดีมากต้องมา
ใสมาก
เหมือนซิมิลัน เทียบเท่าซิมิลันเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ ไม่เคยไปอ่ะซิมิลันมันเวอร์แบบนี้ปะ
ใช่ แต่มันใสกว่านี้
ใสกว่านี้เหรอ แต่นี้ถือว่าใสแล้วนะ
ใสมาก คนน้อยแบบเหมือนส่วนตัวหรือเป็นเพราะว่าเรามาวันธรรมดาด้วยก็ไม่รู้
ใช่ วันที่เรามาตรงกับวันอะไรวะ
เรามาเมื่อวาน
วัน
วันนี้ พฤหัสเรามาวันพุธ
เออ คนน้อย มีมุมถ่ายรูปได้เยอะแยะมากเลย